ไปดูหน่อยนะฮะบิ๊กโจ๊กเมื่อวานเนี่ยนะมีหมายจับโอ้โหอย่าไปตื่นเต้นเลยนะ แมลงวันจับแมลงวันแต่ไปฟังเสียงก็หน่อยออกหมายจับแล้วเป็นยังไงครับ
อยู่ในขั้นตอนการกล่าวหานะครับนะเพราะฉะนั้น หลักการอย่างนี้กัน ในระบบกระบวนการยุติธรรมไทยนะครับนะเมื่ออยู่ในขั้นตอนการกล่าวหาตราบใดก็ตามที่ศาลไม่พิพากษาถึงที่สุดถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยกระบวนการเพื่อเริ่มต้นนะครับนะเพราะฉะนั้นความจริงแล้วผมถูกออกหมายเรียกมานานแล้วนะครับวันนี้เมื่อศาลออกหมายจับเราก็ต้องยอมรับแล้วก็ต้องมานะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต่อสู้ไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับวันนี้เนี่ยนะครับ
นั่นนะฮะอันนี้ตอน ออกหมายจับแล้วมามอบตัว แต่ข่าวดีผมบอกแล้วไงเขาพูดตรงนะนี่ความเห็นส่วนตัวนะหลายคนบอกโหโจ๊กเละแล้วเขาแมวเก้าชีวิตนะในความเห็นของผมนะเดี๋ยวก็มาอีก เดี๋ยวก็มาอีกเอามาดูนะเสร็จแล้วได้ประกันตัวฮะนะไปดูตอนประกันตัวนิดหนึ่งครับ
นะ
มีรายงานว่าพี่ปฏิเสธการพิมพ์ลายนิ้วมือด้วยตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงอะ
ไม่มีพิมพ์ตามปกติ ไป
พี่โจ๊กมองยังไงกับหมายเรียกหมายจับ
ไม่กังวลไม่กังวล
มองยังไงกับหมายจับรอบนี้คะ
คือ หมายจับเป็นศาลออกนะก็ต้องยอมรับนะแล้วก็ดำเนินการตามกระบวนการนั้นนะ
มันจะกังวลกับ
กังวลไหมครับว่ารอบนี้จะกลับไปปฏิบัติราชการไม่ได้อีกครับพี่โจ๊ก
ยังไม่กังวลตรงนั้นยังไม่ได้กังวล
พี่กังวลไหมว่ามันจะกระทบกับตำแหน่งอะค่ะ
อะไรนะ
กังวลไหมว่ามันจะกระทบกับตำแหน่งอะค่ะ
ไม่ได้กังวลไม่ได้กังวลนะ
หลังจากนี้จะทำอะไรต่อคะพี่โจ๊ก
นะ
พี่โจ๊ก
จะต้องมีการนำเรียนท่านนายกไหมครับพี่โจ๊ก
ก็กระบวนการก็ต้องรายงานตนต้องหานะ
เขานัดอีกทีวันไหนอะคะ
ก็ยังเดี๋ยวต้องรอเขาแจ้งอีกทีนึง
นะเดี๋ยวคงมีรายการอื่นเขาอัปเดตกันตลอดให้ดูว่า มาถึงตรงนี้แล้วตอนนี้มาถึงตรงบิ๊กโจ๊กเนี่ยหลังจากที่ ตำรวจรักกันเว็บพนันร้องโย่เนี่ยนะ <laughs> นะ หมากัดกันทั้งคู่ตกลงไม่ได้กินนะเหมือนหมาแย่งคำข้าวกันสองตัวกัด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 เจ้าของเอาน้ำร้อนสาดโครม พอแล้วไม่ต้องกินทั้งคู่ไม่ต้องกินนะ อดแรกไปทั้งคู่แต่ดูแล้วกันนะมันก็เป็นอย่างนี้มาเท่าไหร่แล้วอะ